พูดคุยกันนะคะกับคุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนครับพี่ตั๊กครับ
ครับพี่เปียครับวันนี้ฉีดวัคซีนวันแรกนะครับภาพรวมสดใสทีเดียวครับเร่งขึ้นมากว่า10จุดได้สัญญาณเป็นบวกต่อเนื่องไหมครับช่วงนี้ฮะ
ต่อเนื่องครับ ไปเรื่อยเลยครับ
ไปเรื่อยเลยนะครับ
ค่ะ
ครับไม่ถอยแล้วครับ
ไม่ถอยแล้วครับ
<laughs> คือตอนนี้คือในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพุ่งทะยานขึ้นมาแล้วก็ฟุบไปช่วงนึงเนี่ยนะคะ
ให้ถอยครับ
ใจไม่ค่อยดี
ครับ
ตอนนี้ถือยาวได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ถือได้เลยครับถือได้เลยไปได้ ใกล้ๆ 1,700 เลยครับ
โอ
อืม้
ค่ะ
คือโมเมนตัมมันเป็นทางนั้น
แต่ว่าจังหวะซื้อก็อาจจะไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับมันใช้เวลานานกว่าจะไปก็นะอาจจะ ไม่ปลายเดือนก็ต้นเดือนหน้าครับ ไอ้
อืม
อืม
ตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
ครับ คือที่มันขึ้นมันมาจาก
จังหวะค่ะ
flow ต่างชาติด้วยหรือว่าจาก sentiment เชิงบวกหรือว่าสัญญาณเชิงเทคนิคครับตอนนี้หรือว่าหลายๆส่วนมันรวมกันเลยฮะตอนนี้
ตอนนี้ครบทุกส่วนเลยครับ
อืม
สัญญาณพร้อมมากเอาสัญญาณเทคนิคก่อนนะครับสัญญาณเทคนิคเนี่ยพอมันข้าม
ครับ
1,600 มาแล้วมันก็จะถือว่าปลดล็อก
อืม
แนวต้านสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับเป็นแนวรับสำคัญไปแล้ว
อืม
โฟลต่างชาติเนี่ยคาดว่าหลังจาก MSCI ปรับน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยทุกตัวแล้วเนี่ย เดือนนี้น่าจะเริ่มเข้ามาแล้วครับ อันนี้เมื่อวันศุกร์มันตัวเลขมันเยอะแต่ว่ามันผสมกันระหว่างอินทัสอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวรอดูสักอาทิตย์นี้แล้วกันครับถ้ายังโฟเป็นบายต่อเนื่องอยู่เนี่ยซื้อต่อเนื่องอยู่เนี่ย ก็แปลว่าต่างชาติเริ่มเข้าครับ
ค่ะ
ตัวเลข ผู้ติดเชื้อ จะค่อยๆเบาลงนะครับ ในเดือนมิถุนายนครับ
ครับ
แล้วก็การฉีดวัคซีนผมคิดว่ารัฐบาลไม่มีทางเลือกนะครับต้องอัดวัคซีนเท่าที่มีนะครับ ลงประชาชนมากที่สุดเพราะฉะนั้นตัวเลขมิถุนายนจะเป็นตัวเลขที่ อาจจะประกอบการที่กำลังจะออกมาใน2ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเดือนเมษาของปีที่แล้วเนี่ยเราเหนื่อยมากนะครับ
ค่ะ
เมษาพฤษภาเราค่อยๆดีขึ้นมิถุนาค่อยดีขึ้นยังไง quarter 2ปีนี้ จะดีกว่า quarter 2ปีที่แล้วแน่นอน แต่มันจะโตกว่า quarter ที่1 quarter ที่1ที่ผ่านมามากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องลุ้นครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีข่าวลบครับมีลบอยู่ข่าวเดียวเองที่ เรือรบไปทะเลาะกันรัสเซียอะไรประมาณนี้ครับจะมีปัญหาประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่มันไกลบ้านเราเกินไป
อืมฮึ
อืม
ฟังแล้วเคลิ้มไหมครับฟังแล้วเคลิ้ม
ครับเพิ่มเลยฮะ
<laughs> ฟังแล้วรู้สึกดีเลยนะคะ
เฮ้ยรู้สึก
ใจไปที่1,700 แล้วครับตอนนี้ฮะ
รู้สึกเหมือนตกรถรู้สึกเหมือนตกรถ
ตกรถรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
ยังขึ้นทันอยู่ใช่ไหมครับพี่เปียกช่วงนี้
ขึ้นทันอยู่ มันจอดมันเป็นรถสองแถว
<laughs> ค่ะ
อ่า
มันจอดเป็นแล้วแต่คนโบกอ่ะ
จอดทุกซอย
อืมอืมอืม
ในซอยต้องแถวในซอยไม่รีบมากไม่รีบมาก
ค่ะ กลุ่มไหนคะที่จะไปรอโบกมือเรียกอีกรอบหนึ่งได้คะ
เปิดเมืองนี่ยังไม่ค่อยมานะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
เปิดเมืองเนี่ยธีมนี้เล่นได้เลยนะครับแล้วก็ที่เมืองนอกก็เล่นกันหนักพอสมควรผมคิดว่าเราก็น่าจะเล่นด้วยนะ
ค่ะ
อืม
เปิดเมืองตั้งแต่สนามบินสายการบินห้าง ตั้งแต่ BTS BM ไอ้ Advance โอเติมน้ำมันโอ้โหเยอะครับบ้านเรานี่อยู่ฝั่งเปิดเมืองเยอะมาก
อืม
มีลุ้นครับเดือนมิถุนาเนี่ย
นี่ ณตอนนี้ตอนที่คนยังมองข้ามอยู่เป็นโอกาสเลยใช่ไหมฮะ
ได้หลายตัวเลย ใช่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 ผมว่าผมเห็นราคาแล้วมันขึ้นมาแล้วล่ะครับแต่ว่ามันยังไปได้
อืมฮึ
เราเอาไฮของก่อนที่มันลงมาตรงนี้ก็ได้ครับ
อืมฮึ
สัก 3-4 เดือนก็จะเห็นแล้วว่ามันมีช่องว่างอยู่อย่างน้อยมี 5-10% นะครับพี่ตั๊ก
อืม
อืมฮึ คือสัญญาณอาจจะยังไม่ได้ยกไฮรอสัญญาณก่อนใช่ไหมครับตรงนี้สามารถเข้าได้นะที่จุดนี้
แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องรีบขึ้นรถนิดนึงครับ
อืม <chuckles> ครับ
เดี๋ยวค่อยไป
<laughs>
ครับ
ถ้าไม่มีเลยนะแบบตอนนี้พอร์ตว่างมากนะไม่รู้พี่ไปทำอะไรมานะตอนข้างล่างนะ
ค่ะ <laughs>
ก็ ต้องมีบ้างแล้วครับนาทีนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ต้องรีบขายใช่ไหมครับช่วงนี้บางคนแบบแหมขึ้นมาตั้งแต่ป้ายแรกแล้ว
คิด ว่ายังไม่ต้องนะคิดว่ายังไม่ต้อง
ยังสามารถ run trend ได้นะฮะ
คิดว่าถอดถือต่อได้ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ขอ top pick เอาไว้สักหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าบอกถึงตัวกลุ่มเนี่ยนะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะไปใส่เงินนะคะ อัดเข้าไปแรงๆได้ มอง top pick เอาไว้สักตัวไหนดีคะ
AOT นะครับจริงๆให้ไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
AOT เนี่ยได้
ฮึ
ถ้าชอบสายการบินก็
พี่เปียก
AAV นะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ชอบห้าง CRC ครับ
ค่ะ
ครับ
ชอบโรงแรมเล่นมินครับ
อืมฮึ
ค่ะ
ชอบรถไฟฟ้าเล่น BTS ครับมันจะมี XD วันที่ 23 กรกฎาคมด้วยนะครับ16 ตัน
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
กลุ่มรับเหมาพอจะเก็งเรื่องงบได้ไหมครับช่วงนี้มีการขึ้นมาทั้งแผงเลยหรือยังเริ่มหมดรอบแล้ว
คือจริงๆจริงๆจริงๆบริษัทรับเหมานี่งบไม่ค่อยดีนะมันจะเก่งตอนที่แบบรัฐบาลประกาศโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ
อืมฮึ อ่าฮะเรื่อง
รอบที่แล้วก็จะเป็นรถไฟ ที่ทางภาคเหนือครับผมจำในโครงการ
ครับเรื่องงบประมาณปี 65อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ผมคิดว่าไม่แล้วนะ
<chuckles> ไม่แล้วใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าน่าจะต้องขายอ่ะ
อืมฮึ
ในความเห็นผมนะทั้ง CK นี่ขึ้นแรงมาก
ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องลดพอร์ตลงครับสำหรับรับเหมาครับ
อา
มันไม่อยู่ในธีมที่เรากำลังจะเล่นกัน
อืมฮึ
ค่ะ ก็เลือกจาก top pick ที่เมื่อสักครู่นี้พี่เปียกบอกไว้นะคะ
ครับ
ชอบเดินทางก็เลือก AOT นะคะ อยากจะไปเที่ยวห้างก็เริ่มเลือกห้าง
เลือก
อืม
สรรพสินค้าได้
ใช่ไม่มีสตางค์ขึ้นเครื่องบินช่วงนี้ยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไป
ค่ะ
OR ก่อนก็ได้ครับไปเติมน้ำมันขับรถไปเที่ยวก่อน
<laughs> อ
<chuckles>
ได้
๋อ ใช
ครับทีมเปิดเมือง
ได้หมดได้หมด
่
ทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ได้หมด
<laughs> ส่วนใครชอบกำไรตอนนี้ต้องเริ่มใส่ของเข้าไปในตลาดหุ้นไทยแล้วล่ะ
ใช่ใช่จริงๆก็ควรจริงๆเนี่ยผมเป็นคนชอบหุ้นตอนตกแรงๆแล้วซื้อไอ้จังหวะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลอยเนี่ยจะไม่ค่อยถนัดแต่เอาเป็นว่า
อืม
ก็ดูเอาแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับ
อย่าหักโหมอย่ารีบร้อนมากมีจังหวะถอยมีจังหวะนั่นอยู่แล้วครับไม่รีบ
ได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่แพนครับพี่ตั๊กครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ มีบรรยากาศเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่อาจจะทยอยช็อปนะคะ ก็เริ่มได้แล้ว
ครับ ใช่ก็ถือว่าตลาดหุ้นรอบนี้เองเนี่ยไม่ได้ขึ้นรวดเดียวไปไกลเลยนะฮะเป้าหมายรอบนี้น่าจะไปถึง
ค่ะ อืม
1,700 อะไรตามคำแนะนำของนักวิเคราะห์เรานะฮะแต่ว่าอาจจะมีพักบ้างก็อาจจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยสามารถลองเลือกดูได้นะครับหุ้นที่ราคาอาจจะยังไม่ได้ขึ้นหรือว่าคนอาจจะยังไม่ได้จับตาเนี่ยเราก็มีโอกาสเข้าไปในไม้แรกๆเลย
ค่ะ ค่ะ